วันนี้เรากำลังจะไปเที่ยวที่คาเฟ่ที่เป็นเครื่องบินนะคะ ตอนนี้เราออกเส้นไหนนะ
ลาดกระบัง
ตอนนี้เราออกไปเส้นลาดกระบังนะคะ เขาบอกว่าคาเฟ่ที่นี่มีเครื่องบินใหญ่มาก นี่คือเด็กที่กำลังจะไปเข้า วันนี้นิลินไปเที่ยวไหนคะ เออนี่เอามา จุ๊บเร็วจุ๊บจุ๊บ บ๊ายบาย นี่ค่ะ ถึงคาเฟ่แล้วโหเครื่องบินลำใหญ่มาก นี่นะคะมันจะมีคาเฟ่อยู่ในตัวเครื่องบินนี้นะ นี่นิลินไปเดินไปกับป๊าป๊าละ ดูสิ นี่มันเครื่องบินจริงๆนะเนี่ย ไปดูคาเฟ่ข้างในกันดีกว่าว่าเขาจะจัดตกแต่งยังไงเนี่ย เครื่องบินลำใหญ่มาก นิลิน Are you ready? Let's go.
ไม่นั่งหน่อย
โอเค
เป็นนั่งหน่อย
ไปแล้ว มีทางขึ้น เอ้ย เหมือนจริงๆอะเนี่ย ใหญ่โต นี่นะคะทางขึ้นคาเฟ่ไป มันมีที่ถ่ายรูปเยอะนะ คนดูสิ ไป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  มีบัตรเข้าสองใบ ไปค่ะ ไปเร็ว นี่ นิลิน ไป
เดี๋ยวปิวนะเดี๋ยวปิว
อันนี้ค่าเข้าคนละร้อยยี่สิบบาท แล้วก็ไปแลกเครื่องดื่มข้างบนนะคะ ส่วนเค้กเบเกอรี่ก็คือไปซื้อเพิ่มเอา ไปค่ะ ขึ้นข้างบนกันค่ะ อุ้ย นี่ไง ขึ้นมาแล้ว นี่นะคะ ทางเข้าเสมือนจริงมาก <laughs> สูงจังเลย กลัวไหม ดูสิ
กลัว
กลัวไหมไม่กลัวนะ ไปเดินเข้าไปเลยค่ะ ไปเร็ว ไปค่ะ เด็กเดินเข้าไปแล้ว ไหนดูข้างในสิ โอ้โห ว้าว ให้ป๊าป๊าช่วยนะ เดี๋ยวหล่น
ป๊าช่วยนะ
นี่นะคะเป็นเครื่องดื่มของที่นี่ที่เราได้คนละแก้วนะคะ หลังจากซื้อตั๋วอะไรราคา หนึ่งร้อยยี่สิบ อันนี้จะเป็นคาปูชิโน่เย็น
ป๊าป๊าหา
อันนี้เป็นชามะม่วงเสาวรส แล้วก็ใส่เสาวรสให้ทั้งชิ้นเลยอ่ะ ดูสิ อ่ะ ส่วนเด็กก็คือกินเค้กอร่อยอร่อยไปเลยนะจ๊ะ นิลิน กินไม่พูดไม่จาเลยนะ อร่อยไหม
อร่อยไหม
อื
อร่อยแหละ
ม
อืมงั้นป้าปิดปากอยู่อืม
อืม
อืม
อ๋อแช่แช่เหรอ ให้ป๊าป๊ากินด้วยใช่ไหม นิลินอ้ำหรือยัง อ๋ออยากตักเอง อยากตักเอง อืม
อ่ะอ่ะ
อ๋อป้อน อืม ทำไมครีมหมดก่อนแล้วล่ะ
อ่ะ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 ป๊าป้อนป๊าป้อน อืม
<laughs> อายกินครีม <laughs> ครีมหมดแล้วเนี่ย กินแต่ครีมเนี่ย อืม งำ อร่อยไหมคะ ไหน อร่อยทำไงคะ อร่อย โอ้ อร่อย
ป้าไปเอาน้ำให้นะ บ๊ายบายเครื่องบินก่อนเร็ว บ๊ายบาย